เป็นแค่คนคนหนึ่ง ที่แสนธรรมดา ไม่เห็นเป็นอย่างใครเขาที่มีทุกอย่างพร้อม มีไหมดาวสักดวง หากฉันอยากขอพร ช่วยฉันที่เธอทำให้ฉันได้แสนวิเศษกับเขา ที่ไม่เคยดี ที่ไม่เคยจะทำให้เธอสบาย อย่างใครๆที่เขาทำได้ ที่ไม่พิเศษ เป็นแค่คนคนเดียวที่รักเธอ ผิดที่ฉันนั้นดูแลเธอ ไม่ได้ บางเวลาที่เธอ ไม่ต้องการจะเจอ ฉันเข้าใจว่าบางทีฉันก็น่ารำคาญ baby มีไหมดาวสักดวง หากฉันอยากขอพร ช่วยฉันที่เธอทำให้ฉันได้แสนวิเศษกับเขา ที่ไม่เคยดี ที่ไม่เคยจะทำให้เธอสบาย อย่างใครๆที่เขาทำได้ ที่ไม่พิเศษ เป็นแค่คนคนเดียวที่รักเธอ ผิดที่ฉันนั้นดูแลเธอ
แบบเลย ปลา ฟรีจัดแบบสิบเอ็ดลูกเหลือสามลูกอ่ะ
ไม่ได้
ปลาโคตรฟรี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยี่สิบคิวครับยิงกระเจิงครับ
ชิวๆค่ะ
เคียวฟ้าเรือสามตัวครับ
หัวแตก
สู้ผมไม่ได้สักตัวเลยครับ หัวห้องน้ำกัน
ที่ไม่เคยดี ที่ไม่เคยจะทำให้เธอสบาย
สวยชื่ออะไรหรอ
อย่างใครๆที่เขาทำได
โหยเจมส์แล้วไม่ดึงกูเข้ากลุ่มวะ แต่แต่ไม่รู้ได้ตังค์ไหมนี่เฮียรอบนี้นี่แต่มันแหละ
เอานี่เดี๋ยวกู กูเชิญกูเข้ากลุ่มนี่เดี๋ยวกูเข้าไปอ่านเองเชิญกูเข้ามา
ไม่รู้ว่าได้ไหม
เฮ้ยมันจะได้เงินไหมอะเรียกว่าห้องหลับอย่างนี้นี่
เชิญได้เหรอ
เชิญได้
กูเชิญก่อนนะ
มาเชิญคนในตี้เนี่ยมันยากตรงไหนอะ เชิญกูเพราะละที่เหลือไม่ต้องเชิญ
เออไม่พวกงูไม่ต้องเชิญนะ
ก็ไอ้โง่หน้ามึงไอ้ควาย
เฮ้ยเมื่อกูไม่หลายสัตว์ไอ้เป็ดยัดแม่ชาติหมา
มึงมาดิควายสัตว์นรก
มึงก็มาดิเบลอชาติหมา
มาดิ
ต้นเกมกูแบกอะครับกูกูแบบ กูเอาไปสามคิวอะไอ้เหี้ยจาก
เอ้ยเอ้ยเฮียห้องเดิมไอ้สัตว์ ห้องเดิมหรือห้องเดิม
ก็กดเข้าห้องไปดิพี่ม่อนออกให้หน่อยพี่ม่อน
พี่มันออกให้หน่อยพี่มันออกให้หน่อย
บางเวลาที่เธอ ไม่ต้องการจะเจอ ฉันเข้าใจว่าบางทีฉันก็น่ารำคาญ baby มีไหมดาวสักดวง หากฉันอยากขอพร ช่วยฉันที่เธอทำให้ฉัน